สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาพบกับ Mercedes-Benz เอส แอล เอส เอ เอ็ม จี เป็นโมเดลสเกลหนึ่งต่อสิบแปด งานของ Maisto ในรุ่น Premier Edition นะครับ หลังจากคลิปที่แล้วที่เป็นคลิปแนะนำ Mercedes-Benz สามร้อย เอส แอล คันที่ผมได้เป็นของฝากจากคุณพ่อเมื่อ สามสิบ กว่าปีที่แล้ว และเวลาก็ผ่านมาจนถึงช่วงประมาณปี สองพันสิบสาม สองพันสิบสี่ หลังจากที่ เอส แอล เอส เนี้ยเปิดตัวในช่วงปี สองพันสิบสอง ตามกำลังทรัพย์ของผมในช่วงนั้นก็รีบตามหาจนได้เจ้า เอส แอล เอส เนี้ยมาเข้าคู่กับ สามร้อย เอส แอล เสมือนวัยพ่อสู่วัยลูกจากอดีตจนถึงยุคปัจจุบันนะครับ สำหรับ เอส แอล เอส นี้จะถูกผลิตขึ้นที่โรงงาน Mercedes เอ เอ็ม จี โดยเครื่องยนต์เนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์ วี แปด สูบ สามสิบสอง วาล์ว หกพันสามร้อย ซีซี ห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แรงม้า แล้วก็แรงบิดสูงสุดที่ หกร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ภายในห้องโดยสารก็มีการดีไซน์โดยได้รับแรงบันดาลใจจากอากาศยานนะฮะ เปรียบเสมือนห้องควบคุมของนักบิน อย่างเช่นคันเกียร์เนี่ยจะมีลักษณะคล้ายๆกับคันเร่งของเครื่องบินครับ ทีนี้เรากลับมาดูที่โมเดลคันนี้กัน ชิ้นส่วนที่เปิดได้นะครับ ก็จะมีกระโปรงหน้าแล้วก็ประตูสองด้านที่เปิดแบบปีกนก ส่วนกระโปรงท้ายเนี่ยไม่สามารถเปิดได้นะครับ แต่จะมีเป็นสปอยเลอร์ที่ฝากระโปรงท้ายที่สามารถเปิดได้แทน รายละเอียดโดยรวมเนี่ยก็ถือว่าดีในระดับหนึ่งนะครับ เรียกว่าเหมาะสมกับราคาเหมือนเคยฮะ เพราะว่าราคาของรุ่นนี้เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สองพัน ถึง สามพัน บาท นำมานั่งดูเพลินๆก็สวยงามสบายตาสบายใจครับ กับราคาแบบนี้ ประตูปีกนกทั้งสองข้างเนี่ยก็สามารถเปิดค้างไว้ได้นะฮะ โดยที่ไม่ต้องมีตัวค้ำอะไร แบชโลโก้ต่างๆก็มีให้ครบนะครับ ในตอนนั้นเนี่ยคันนี้ผมตัดสินใจซื้อไม่ยากเลยเพราะว่าสีตัวถังสีเงินภายนอกกับภายในสีแดงเนี่ยมันจะสอดคล้องกับ สามร้อย เอส แอล ที่มีก่อนหน้าเลย รายละเอียดของห้องเครื่องก็โอเคนะครับ แล้วก็มีป้ายสำหรับผู้ที่ประกอบเครื่องเนี่ยเหมือนรถคันจริงติดไว้ให้ด้วย ที่คาลิปเปอร์เบรกของล้อทั้งสี่เนี่ยก็จะมีสีเหลืองนะครับ แล้วก็มีตราสัญลักษณ์ เอ เอ็ม จี ติดไว้ให้ด้วย สปอยเลอร์หลังที่ยกได้นะครับ แต่คันจริงเนี่ยจะยกได้โดยอัตโนมัติ วัสดุภายในของรถก็จะเป็นพลาสติกทั้งหมดเป็นสีแดงดำนะครับ แต่ก็ยังลง detail ต่างๆให้ครบถ้วนใช้ได้ครับ จุดที่ดีอีกอย่างคือมีแผงบังแดด แผงควบคุมเหนือคอนโซล และก็มีเพลท เอ เอ็ม จี ที่ธรณีประตูด้วยครับ โดยเจ้า เอส แอล เอส นะครับ ผมคิดว่ามี ดี เอ็น เอ ที่ถูกถ่ายทอดมาจาก สามร้อย เอส แอล ที่ชัดเจนที่สุดก็คือประตูที่เปิดขึ้นแบบปีกนก หรือที่เรียกว่า gull wing สำหรับที่มาของชื่อรุ่น เอส แอล เอส นี้นะครับ จะเป็นคำย่อมาจากคำว่า Sport Light Super คำว่า Light ที่เห็นเนี่ยเป็นตัวสะกดแบบภาษาเยอรมันนะครับ โดยรวมก็น่าจะหมายถึงรถซูเปอร์คาร์ทรงสปอร์ตที่มีน้ำหนักเบามาก เพราะโครงสร้างตัวถังเนี่ยเป็นแบบ Space Frame ผลิตขึ้นจากอลูมิเนียม ทีนี้เรามาดูช่วงล่างของโมเดลคันนี้กันครับ รถคันจริงเนี่ยระบบกันสะเทือนจะเป็นแบบ Independent Suspension ทั้ง สี่ ล้อนะครับ หรือที่เราเรียกกันว่าระบบกันสะเทือนแยกอิสระ สี่ ล้อ ในโมเดลนี้ก็จะไม่ได้โชว์รายละเอียดให้เห็นมากมายนะครับ การบังคับเลี้ยวของล้อเนี่ยก็สามารถหมุนได้นิดหน่อยองศาไม่ได้มาก ล้อทั้ง สี่ ล้อเนี่ยสามารถยุบตัวได้จากสปริงที่ติดตั้งไว้นะครับ ส่วนสุดท้ายก็จะมีให้เห็นการเดินท่อไอเสีย และนอกจากนั้นก็จะเป็นพลาสติกเรียบปิดไปครับ แล้วเราก็มาทดสอบการยุบตัวกันนิดหน่อยฮะครับผมขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับ คลิปหน้าเนี่ยผมกะว่าจะนำ สามร้อย เอส แอล เนี่ยมาประกบคู่กับ เอส แอล เอส เพื่อให้เห็นการเดินทางของดีไซน์จากอดีตจนถึงปัจจุบัน อย่างไรก็รอติดตามชมกันนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ